เติมรักให้เต็มบีกเกอร์ ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันสังคมไทยของเรามีเด็กด้อยโอกาสและเด็กกำพร้าเป็นจำนวนมาก นับวันยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งนี้เป็นผลมาจากปัญหาหลายๆด้านที่ยังแก้ไม่ได้ เช่นปัญหาการท้องในวัยเรียน เนื่องจากพ่อและแม่ขาดความพร้อมและความรู้เท่าไม่ถึงการ บางรายจึงนำบุตรมาทิ้ง บางรายทำแท้ง น้อยคนนักที่จะเก็บเด็กไว้ และนั่นคือสาเหตุหลักที่ทำให้น้องๆหลายๆคนกลายเป็นเด็กกำพร้า และจากปัญหาหลายๆด้านนี้ จึงส่งผลให้จำนวนเด็กด้อยโอกาสและเด็กกำพร้าเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี น้องๆกลุ่มนี้ขาดความรัก ความเอาใจใส่ที่ควรจะได้รับจากพ่อและแม่ ขาดโอกาสดีๆที่จะได้ทำและได้เห็นในสิ่งต่างๆที่เด็กทั่วไปควรมี ซึ่งทางคณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ จึงได้จัดทำโครงงาน เติมรักให้เต็มบีกเกอร์ ขึ้น เพื่อมอบโอกาสดีๆให้แก่น้องๆ พร้อมกับมอบความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ให้แก่น้องๆ เพื่อให้น้องๆมีพัฒนาการในการเรียนรู้ที่ดีขึ้น ทางด้านความคิด การพูด การกล้าแสดงออก และสร้างจินตนาการในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้แก่น้องๆ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างจินตนาการในการเรียนรู้ให้แก่น้องๆ สอง ฝึกให้น้องๆมีความกล้าแสดงออกและฝึกความเป็นผู้นำ ขอบเขตการศึกษา สถานสงเคราะห์เด็กบ้านแคนทอง ถนนกสิกรทุ่งสร้าง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จำนวนน้อง สิบห้า คน ดำเนินกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงงาน หนึ่ง น้องๆมีพัฒนาการในการเรียนรู้ทางด้านความคิด การอ่าน และการเขียนมากขึ้น สอง น้องๆมีความร่วมมือและความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมและมีความกล้าแสดงออกมากขึ้น วัสดุอุปกรณ์ น้ำส้มสายชู ดินน้ำมัน สีผสมอาหาร น้ำยาล้างจาน จานหรือถาด กระดาษแข็ง หนังสือพิมพ์ และลูกโป่ง ตารางกิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง น้องชื่ออะไร กิจกรรมน้องชื่ออะไรนี้เป็นการฝึกทักษะด้านการเป็นผู้นำและการกล้าแสดงออกให้แก่น้องๆ โดยให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวให้เพื่อนๆและพี่ๆได้รู้จัก กิจกรรมที่สอง กิจกรรมภูเขาไฟลาวา กิจกรรมภูเขาไฟลาวา เป็นการสาธิตการทดลองด้านวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กให้แก่น้องๆ ได้ดูและสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น ถือเป็นการฝึกทักษะด้านการสังเกตของน้องๆ และมอบความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ให้แก่น้องๆ เพื่อให้น้องๆนำไปใช้ต่อไปในอนาคต กิจกรรมที่สาม กิจกรรมมาเล่นกันเถอะ กิจกรรมมาเล่นกันเถอะ ถือเป็นกิจกรรมสันทนาการ โดยที่พี่ๆจะพาน้องๆเล่นเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมขี่ม้าส่งเมือง หรือเกมประคองรัก ซึ่งถือเป็นการฝึกทักษะทางด้านการกล้าแสดงออกให้แก่น้องๆ และยังเป็นการสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างน้องๆกับพี่ๆอีกด้วย กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมสีเริงระบำ กิจกรรมสีเริงระบำ ถือเป็นการสาธิตการทดลองด้านวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กอีกกิจกรรมหนึ่ง ที่จะให้น้องๆได้สังเกตและลงมือทำด้วยตัวเอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นการฝึกทักษะด้านการกล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออกให้แก่น้องๆ กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมนักปั้นรุ่นจิ๋ว กิจกรรมนักปั้นรุ่นจิ๋วนี้ ถือเป็นกิจกรรมที่ให้น้องๆได้ฝึกฝนทักษะทางด้านการจินตนาการ รวมถึงเป็นการฝึกความคิดสร้างสรรค์ให้แก่น้องๆ โดยการปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการของน้องๆ สรุปผลการดำเนินงาน จากที่ผู้จัดทำได้ทำโครงงาน เติมรักให้เต็มบีกเกอร์ ซึ่งเป็นโครงงานเกี่ยวกับการเพิ่มทักษะทางด้านต่างๆ ทั้งทักษะด้านการเรียนรู้ ทักษะด้านความคิด ความกล้าแสดงออก และฝึกทักษะความเป็นผู้นำ โดยมีการให้น้องๆมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม แสดงความคิดเห็น และฝึกการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในอนาคต จากกิจกรรมที่ได้ทำขึ้น ปรากฏว่าน้องๆมีทักษะที่ดีในด้านต่างๆ ที่สามารถพัฒนาต่อไปได้ เช่นน้องๆกล้าที่จะคิด กล้าที่จะแสดงออก มีจินตนาการในการเรียนรู้ที่ดี มีการปรับตัวในการทำงานร่วมกัน เข้ากับสังคมได้ดี และรู้จักเพื่อนๆมากยิ่งขึ้น ซึ่งทักษะเหล่านี้ทำให้น้องๆสามารถพัฒนาและเติบโตเป็นเยาวชนที่ดีของสังคมได้ในอนาคต ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงาน หนึ่ง น้องๆมีความกล้าแสดงออก กล้าที่จะตอบ และกล้าที่จะถามในสิ่งที่สงสัย สอง น้องๆมีพัฒนาการในด้านความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้น ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ในการทำกิจกรรมในครั้งต่อไป ควรจัดกิจกรรมในเขตชนบท เพื่อเป็นการให้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์แก่น้องๆในเขตชนบท สอง ควรศึกษาพฤติกรรมของเด็กๆมาเป็นอย่างดี เพราะการที่จะดึงความสนใจจากเด็กๆจำนวนมากนั้น ถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก
ครับ ขอบคุณค่ะ